<coughs> ผมอุดรน้อย อ.อาชญาประดิษฐ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือน
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
มีนาโยธิน
แล้วมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมอะไรบ้างที่นั่น
มีกวางเพชรแล้วก็ วัชรพลแล้วก็เพื่อนๆในค่าย
ก็คือพวกในค่ายช่วยๆกันเนาะ แล้ว เราตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้21แล้วครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
157
น้ำหนักไปปล่อยไฟต์นี้มาประมาณกี่กิโลครับ
52 53
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
บู
แล้ววันนี้เราเจอกับยอดมีชัย
ยอดนำชัย
ยอดนำชัยเคยเจอกันไหม
ยังครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ได้ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอะ
ฝีมือจุกจิก
แล้วของเรา
บู
เดินชน
เดินชนอย่างเดียว
ก็ตามสไตล์เราเหมือนเดิมใช่ไหมเรา ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
แล้วอย่างไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ก่อนที่จะปิดโควิดวันนั้นต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
ต่อยไว้ที่นี่
ที่นี่วันนั้นเจอใคร
เจอกับพี่คมเพชร
เป็นไง
ส่วนกีฬาไม่ต้องแพ้
เป็นไง พอพลาด
พลาด
ไปแพ้เขาวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ครับ 103
103แต่วันนี้มา104
ครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเกินอยู่
.8
0.8 สบายสบาย แล้ว อย่างไฟต์นี้เราซ้อมการฟิตซ้อมเราเป็นไงเกินร้อยไหม
เกินร้อยครับว่า
เต็มที่แน่นอน คือ
ทำร่างกายมานานครับ
แต่เราก็ไม่ได้ไปไหนใช่ป่ะตอนโควิดก็อยู่ซ้อมปกติ
ตั้งแต่ ใช่ ครับ
แล้วก็มาเร่งเอาตอนใกล้ๆที่มีรายการ
ใช่ใช่ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนมุกดาหารครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
วันนี้ก็ฝากเชียร์อุดรน้อยด้วยนะครับฝากพี่น้องชาวมุกดาหารเชียร์อุดรน้อยแล้วก็สปล.อ่างทองเชียร์ อุดรน้อยด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม